เสร็จอีกตาหนึ่งกูนอนละ
มึงนอนเร็วจังวะ มึงจะรีบตื่นไปรับแสงตะวันยามเช้าเหรอ
วันนี้จะ เออ
ตื่นไปทำอะไรนะ
แต่บอกตรงนี้อ่ะ
มึงพูดแล้วนะ
เฮียเลย อาบน้ำไปโรงเรียนดีวะ
ปกติตื่นเช้ามาไปโรงเรียนเลยหรือเปล่า
เออ ไปเลย
ไปเลยเหรอไม่อาบน้ำฟองหมกใช่ปะ
อาบดิ ไม่อาบไม่เฮียละ
แล้วเขารู้แล้วเขาได้กลิ่นตัวมึงป่ะน้องอ่ะ
ไม่มีการโอนทุกวันนี้เนี่ย
โลออนทั้งวันเหรอ
เออ
ทำไมน้องน้องของไปดมจักแร้มึงบ้างวะ
คนเฮียดมตะกแร้
เอาก็แบบผู้หญิงจะมีช่วงเวลาแบบฮอร์โมนขึ้นสูงอะ
ทีมของคุณเป็นฝ่าย
แบบหิวว่าอะไรประมาณเนี้ย
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่าย
หิวอะไรวะ
หิวแบบหิวอะ
หิวจากแม่
ไม่หิวแบบอยากมีอะไรประมาณเนี้ย แต่ผู้หญิงส่วนมากจะไม่ค่อยเป็นกัน
อ๋อ
ส่วนมากก็จะหาอะไรทำ อย่างเช่นนั่งดีดกีตาร์
อืม
ถึงตามคุณเลือกแล้ว
ไม่ความคิดมึงอะคิดเหี้ยอะไรอยู่
มีอะไรเฮียคิดดีอะไรอ่ะ
ไม่แววตามึงมือกูรู้ไอ้เหี้ย
ดาบของฉันไม่ได้มี
มอนกูมีความลับจะบอก
อ๋ออะไร
จริงๆแล้วนะเว้ย
เป็นเกย์ใช่ไหม
แม่
เป็นเกย์เหรอ
กูทำแม่มึงท้องเรียกพ่อสิลูก
มึงมั่วเลย
ไร้ต้นกำเนิด สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของ
ป้อมเลนกลาง
ไอ้เหี้ยยีน่ามันรู้ทิกกูอะ
ไหนยีหน้ามึงวะ
ยีน่าเนี่ยไม่ใช่ยีน่าปะวะมันชื่ออะไรวะทีน่าปะ
อาล่า อาล่า
เอ้าก็เหี้ยก็ชื่อมันเหมือนกันอ่ะล่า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 
อาล่า
ฉันเติบโตขึ้น
กูเรียกมันดอลล่าแม่งเลย
อารันหน้าเหี้ยนี้แล้ว
Tower has been destroyed.
เอ้าก็แถวบ้านกูเรียกอย่างนี้มึงอื่นมึงจะเอากูอะ
มาดิ
ป้อมบนป้อมบนเคลียร์ขี้ก่อนนะมึงลงมาล่างเลย
ไอ้เหี้ยแหวนโคตรตึง เนี่ยกูลงล่างละ
ปล่อยขึ้นบนไอ้สัตว์ ป้อมบนป้อมบนเคลียร์ขี้ก่อนนะมึงลงมาล่างเลย
ไอ้เหี้ยแหวนโคตรตึง
สามไว้ก่อนก็ได้ก่อนเข้าบวกอะ
เอ้ยเป็นล็อกคนอื่นทำไมวะ
An ally has been defeated.
เฮียโดนคลิปตีตายเฮียคิเรนมามึงเฟดแล้วเตี้ยแพ้แล้ว กูว่าละ
โอ้ย โอ้ย
แพ้แล้วไอ้เฮีย จบได้ยังหมา
โอ้ย
บ้าน
หวังดีกู
ถูกโจมตี
มันไม่เคลียร์ขี้กันทีมมันเอาแบบเข้าไฟมันไม่เล่นกันอ่ะ